ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียทุกคนนะคะ วันนี้นุ่นจะไปทะเลจ้า ก็คิดถึงทะเลบ้านเรามาก แล้วก็คิดถึงแดด แล้วก็อากาศแบบ feel ทะเลร้อนๆฉ่ำๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาแต่งหน้าลุคสายฝอนะคะ แบบ sun kissed look เพราะว่าจะได้เข้ากับเรือ เข้ากับเกาะ เข้ากับทะเลนะคะ แล้วก็แต่งง่ายมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าจ้า โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ นุ่นก็จะทาเป็นเซรั่มเนาะ ก็ทาลงไปนะคะ แล้วก็จะมีไล่ตรงนี้นิดนึงสองข้างอะค่ะ เป็นการแบบไล่น้ำเหลืองหนึ่ง ต่อมานะคะ เราก็จะทาเป็นเซรั่มสำหรับดวงตานะคะ ที่สำคัญเนี่ยห้ามลืมทากันแดดเด็ดขาดทุกคน เพราะว่านุ่นไปอ่านเจอมานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบอกว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมีในหน้าจอมือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แต่ว่านุ่นเพิ่งไปรู้มานะคะ ว่าแสงแดดธรรมชาตินี่แหละ มีแสงสีฟ้ามากกว่าจอมือถือหรือจอคอมพิวเตอร์ถึงหมื่นเท่าทุกคน ซึ่งไอตัวแสงสีฟ้าเนี่ยจะไปทำร้ายคอลลาเจนในผิวนะคะ ทำให้ผิวเสื่อมสภาพแบบเป็นอันตรายต่อผิวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทากันแดด นุ่นจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น Nivea Sun Triple Protect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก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 นะคะ ตัวนี้เขาทั้งกันแดดนะคะ แล้วก็กันแสงสีฟ้าในแสงแดดนะคะ แล้วก็ปกป้องคอลลาเจนในชั้นผิวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็น Triple เลยนะ จริงๆเขามี สาม สูตรนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรสีส้มนะ เป็นสูตร Acne Oil Control นะคะสำหรับแบบคนที่มีสิวบ่อยหรือว่าผิวมันนะคะ สูตรสีชมพูนะคะ เป็นสูตร Extra Radiance and Smooth นะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นเป็นลำดับนะคะ และสูตรสีทองที่นุ่นจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตร Anti Wrinkle นะคะ ก็จะช่วยเพิ่มออร่า แล้วก็จะช่วยลดริ้วรอยนะคะ นี่เหมาะกับอายุเรา <laughs> เนี่ยขำเยอะลอยมานะจ๊ะ ต้องใช้สีทอง ที่สำคัญเนี่ยช่วยทำให้เมคอัพของเราติดทนขึ้นด้วยค่ะ นี่จริงๆเขามีชุดทดลองแสงสีฟ้ามาให้ด้วยทุกคน เราก็จะมาลองเล่นกันนะ เดี๋ยวเราจะทานีเวียฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ทาฝั่งหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันนะคะ หลังจากที่ยิงแสงสีฟ้านะคะ นี่ข้างหนึ่งทานีเวียนะคะ ข้างหนึ่งไม่ทานะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเวลายิงไปแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ดูความต่าง อันนี้คือแสงเข้าไปเต็มๆแบบสะท้อนเด้งออกมาเข้าหน้านุ่นด้วยเลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือแสงไม่เข้านะจ๊ะ ให้ดูนะคะ ปังมาก เอาต้องทาแล้ว ทาก่อน วันนี้เจอแดดเยอะด้วยต้องทาเลย ที่ชอบตัวนี้เพราะว่าเขาซึมไวด้วยนะคะ แบบไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้บนผิวเลยอะแม้แต่ว่าจะทาในปริมาณที่เหมาะสมกับการแบบใช้ในหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าใช้ในหนึ่งวันเนี่ยต้องใช้ประมาณหนึ่งข้อนิ้วนะคะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ว่าพอทาลงไปแล้วแบบเขาซึมซาบลงไปบนผิวเลย คือไม่ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้บนผิวเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะทารองพื้นนะ รองพื้นนุ่นจะใช้เป็นของรันนะคะ สีฮันนี่นะคะ ก็คือเบอร์สามพอดี พอดีกับผิวมากช่วงนี้ เพราะว่านุ่นกลับมาจากอเมริกาจะแบบแทนขึ้นนิดนึงทุกคนประมาณนี้นะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเพิ่มความตาชให้ผิวนะคะ ด้วยนี่จ้า bronzer นะคะ มันก็จะทำให้สีหน้าของเราเป็นแบบสีน้ำตาล glow glow ทองทอง ดูแทนไปอีกนะคะ เรียบร้อยจ้า ต่อมาเราก็จะมา shading กันนะคะ นุ่นจะใช้เป็นของ Charlotte Tilbury เนาะ ตัวนี้นะคะ เพราะว่าผิวเราเข้มขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็จะต้องใช้ shading ที่แบบเข้มขึ้นนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยนุ่นไม่ได้ใช้แบบสีเข้มขนาดนี้นะ แต่ว่าผิวนุ่นเข้มขึ้นนะคะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้ shading ที่มีสีที่มันเข้มขึ้นนะคะ หน้าก็จะดูแบบมีมิติขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมา light จมูกกัน ก็คือจะใช้เป็น shading สีเดิมเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอาให้จมูกแบบดูสันเป็นคมเลยนะคะ ต่อมานะคะแก้มนะนุ่นก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ นี่ใน palette ตัวเดียวกันเลยนะคะ palette อันนี้คือ Love Gasm นะคะ ก็คือเหมือน Orgasm แต่ว่าเป็น Love Gasm นะ สีเนี้ยสวยมาก จมูกนิดนึง มันก็จะมีความแบบเขินเอยนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะปัดไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์เนี่ยนุ่นจะใช้เป็นสีนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นแบบขาวๆทองๆนะจ๊ะ เราก็จะทาบนโหนกแก้มนะคะ พยายามอย่าเลยลงมาถึงด้านล่างตรงนี้นะคะ มันจะดูแบบหน้ามันนะ เราต้องทาตรงโหนกแก้มของเรานะคะ อืม ปลายจมูกนิดหน่อย ให้หน้ามันดู glow glow หน้าผากนิดหน่อย ก็จะดูแบบเล่นแสงเล่นเงามากนะคะ ต่อมาคิ้วนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Benefit Setting ก่อนนะ ปัดให้มันตั้งๆทุกคน ปัดเอาเราจะไม่ทาเลยนะคะลุคนี้ เพื่อความฝ่อสุดๆ ใครที่ไม่มีขนคิ้วก็สามารถใช้อายไลเนอร์เขียนเป็นเส้นหลอกๆขึ้นไปได้นะคะ อีกข้างหนึ่งอืม ก็ให้มันตั้งขึ้นนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นมาสคาร่านุ่นจะใช้เป็นของ Etude เนาะ มันจะทำให้ตั้งด้วย แล้วก็ขนคิ้วจะยาวขึ้นด้วยอ่ะทุกคน ด้วยความที่แบบมันเป็นมาสคาร่าเนาะ ก็ได้อยู่มา แล้วก็ตรงปลายเราก็ปัดให้มันเป็นทรงนะคะ นี่อย่างนี้ จึงปะ อีกข้างหนึ่งนะคะ มาถึงในส่วนของตานะคะ เราก็จะใช้เป็นตัวนี้ตัวเดิมนะคะ ที่เรา shading highlight นะ แต่ว่านุ่นจะทาปลายตาให้มันแบบเชิดขึ้นไปนิดนึงนะคะ มีความแบบเบลล่าฮาดิดอย่างนี้ ก็คือเสยไปหาคิ้วนิดนึงอย่างนี้ ให้มันดูเป็นแบบ cat eye เบาๆ เห็นไหมมันก็จะแบบยกขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็นไฮไลท์ตัวเดิมเลยนะคะ ทาหัวตาเนาะ ก็บอกแล้วว่าวันนี้เป็น Sun Kisses นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดนแดดปุ๊บต้องแบบปังปั๊บ อายไลเนอร์เราจะกรีดเป็น wing แบบนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวดุ อืม ต่อมานะคะเราก็ทา inliner ได้เลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะเป็นลิปสติกนะ เนื่องจากว่านุ่นจะทาเป็น gloss นะคะ ซึ่งมันค่อนข้างใส นุ่นก็เลยจะใช้ดินสอเขียนขอบปากทาลงไปก่อนนะคะ ก็ทาลงไปเลยนะจ๊ะ ปากก็จะดูมีสีขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วย gloss นะ นุ่นชอบ gloss ตัวนี้มากเป็น Too Faced นะคะ Lip Injection นะคะ ก็คือแบบเป็นลิปฉีดปากนั่นเองนะคะ เหมือนลิปกลอสเปลี่ยนสีด้วย แล้วก็ช่วยทำให้แบบปากดูชมพูขึ้นแล้วแบบมัน plump up อะแต่ว่าถ้าใครที่แบบแพ้ง่ายนะคะ ก็ทดสอบอาการแพ้นิดนึง เพราะว่ามันจะซ่าๆปากทำให้ปากแบบปั๊มขึ้นมาเนาะ ติดขนตาได้เลยนะคะ นุ่นจะติดเป็นบอกต่อ บี ที ศูนย์ สาม นะคะ ต้องหาซื้อใน Shopee แล้ว เพราะว่าตามช็อปต่างๆเนี่ยน้องไม่ค่อยแบบมีแล้วนะคะ หายากมาก นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคนี้ อืม ไปลงเรือกันดีกว่าจ้า นี่นะคะ เรือลำที่เราเหมาเอาไว้นะทุกคน แต่จริงๆแล้วอะที่บอกว่าเที่ยวคนเดียวก็คือไม่คนเดียวหรอก เพราะว่าทาง Blue Voyage นะคะ ก็คือส่งคนมาดูแลเพียบเลย เราไม่ได้ไปคนเดียวนะจ๊ะ อันนี้เป็นพี่เฟิร์สนะคะ
สวัสดีครับ
นี่แล้วก็มีพี่ๆข้างในนี้อีกนะคะ หลายคนมาก
หัวหน้าบัลเลอร์ ผมชื่อบัตซี่นะครับมาจากพัทยา
อ๋อหัวหัวหน้าบัลเลอร์
วันนี้
พี่ส่วนอีกคนนึงนะคะ ที่จะไปเที่ยวกับเราด้วยก็คือ พี่หมูหวานจ้า นี่นะคะ พร้อมมาก ทะดาม <laughs> คือเราอ่ะเคยไปขึ้น Blue Voyage แล้วที่พัทยานะคะ นี่เขาก็ welcome อย่างนี้เลยทุกคนเราพาดูเรือกันดีกว่านะคะ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็พอเดินเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีเป็นเหมือนห้องนั่งเล่นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่มีแอร์ด้วยทุกคน กว้างขวางมาก แล้วก็มีทีวีด้วยนะคะ จะมีห้องนอนสองห้องนอนก็คือฝั่งนี้เป็น Master Bedroom นะคะโอ้ ใหญ่มากก็คือนอนวันนี้ได้เลย
นอนบนนี้ได้เลย
อลังการมากทุกคนมีห้องน้ำส่วนตัวด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องนอนเล็ก แล้วก็จะมีห้องเก็บของด้วยทุกคน แต่ว่าของเราไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ นี่ แล้วก็มีเป็นห้องน้ำด้วยนะคะห้องน้ำสวยเด้อ
แยก
แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้ อ้าว ก็คือเปิดมาเป็น shower เลยเด้อ มีผลไม้ด้วยจ้า นี่ ซึ่งน้ำส้มบนเรือที่นี่นะคะ อร่อยมากทุกคน ต้องขอสองแก้ว น้ำส้มแบบสดที่ผัดไทยประตูผีอะชื่อเลยนะ ใครรู้ชื่อเม้นหน่อยทุกคนจำชื่อไม่ได้ พอกินไปแล้วมีแต่เนื้อ อร่อยมาก นี่นะคะ วันนี้พี่ๆเขาจะรับบทเป็นพม่านะคะ เพราะว่าเขากำลังจะย่างกุ้งกัน ย่างกุ้งให้เรากินนี่แหละ ใช่ไหมคะ <laughs> ถึงแล้วนะคะ เกาะไข่นอกนะ พี่ตะก้องบอกว่าเรามาถูกช่วงมาก เพราะว่าก็เหมือนเกาะส่วนตัวอีกเช่นกัน เพราะว่าไม่มีคนเลยทุกคน ว้าว
เมื่อกี้ก็เป็น special นะครับที่โทรมาบอกเขาไว้ว่าช่วยปิดเกาะให้หน่อย
อ๋อ อย่างนี้
เรามาเรือแบบ private เกาะก็ต้อง private ครับ
อ่า โอเค ก็คือค่าเกาะประมาณสองล้านบาทนะคะ ปิดหนึ่งวัน เพราะว่าเราเหมาเกาะไว้แล้วนะคะ เออ พูดไปเรื่อย ทุกคนก็คือไปถึงเกาะไม่ได้นะคะ ก็คือเราก็ต้องลงเรือไปนะคะ การเดินทางไปเกาะส่วนตัวของเราก็ไม่ง่ายนะจ๊ะ
นี่ผมยึดเอาไว้แล้วเลยได้ตั้งชื่อว่าภูวยาไอแลนด์ครับผม
เออ เออ
วันนี้ไม่มีใครเลยนอกจากพวกเรา
เออ ทุกคนสวยมาก น้ำคือใสสุดๆดู นี่ ทุกคนเห็นไหม ตอนเนี้ยคือเกาะเนี้ยจะไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวนะคะ แล้วก็จะไม่มีคนมาทำความสะอาดนะ พวกขยะที่เราทิ้งในทะเลนะคะ ก็จะมากองอยู่ที่นี่ เพราะว่าคลื่นมันจะซัดจากนู่นเข้ามาในเกาะนะคะ นี่เขา set up ไว้ให้เรานะคะ ว้าวมากทุกคน สวยอะตะดาม
เสร็จแล้วครับ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ Enjoy ครับเพื่อสุขภาพครับ
ขอบคุณค่ะ ดูแดดตอนนี้ดิ โอ้ สวยมาก ซันเซ็ต ทุกคนให้ดูหน้านะคะ ก็คือยังอยู่ครบแบบแปะไฮไลท์ไปตรงไหนก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ทุกอย่างก็คือไม่มี drop เลยนะคะ นี่ตอนคืนแล้วก็ยังปิ๊งอยู่นะจ๊ะ ก็ใครที่อยากได้ครีมกันแดดของนีเวียนะคะ ก็สามารถซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยจ้า โอ้ยทุกคนข้าวเย็นนะคะ นี่ น่ากินมาก อร่อยมาก นี่ให้ดูปูนะคะ ตัวแบบแน่นมากทุกคน ปูไข่แน่นๆ นอกจากบูวอยาร์ดเขาจะบริการเรือนะคะ เขาก็มีบริการอาหารด้วยนะ เราไม่ต้องแบบเตรียมอาหารมาให้วุ่นวายนะคะ สามารถสั่งกับที่นี่ได้เลยนะ ว่าอยากทานอะไรนะคะ มีซีฟู้ดทุกอย่าง รวมถึงหอยนางรมที่อร่อยมากทุกคน อร่อยจริง อืม น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคน โอ้ my god อาหารคือรสดีมาก ทุกคนดูไข่ดี ก็คือถ้าใครมาเรือของบัวยาดแล้วไม่สั่งอาหารก็คือผิด ปลาเน้นๆ เนื้อแน่นๆ อือหือ อร่อยอ่ะ ที่เห็นเยอะๆยี่สิบสี่ตัวเมื่อกี้นะคะ เหลือตัวเดียวแล้วสุดท้าย นี่ตัวสุดท้ายต้องกินยั่วหน่อย ใส่หอมไปเยอะๆจ้า อร่อยมากเลยอ่ะทุกคน
อันเนี้ยค่ะจะเป็นผลไม้ปั่นจะมีมะม่วงสับปะรดส้มแล้วก็ใส่ลิ้นจี่ลงไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ อื
จะได้มีความเปรี้ยวล้างปากที่ทานคาวๆไปนะคะอันนี้ก็กระดกได้เลย
ม อืม อร่อยมาก มันนุ่มๆแบบละมุนหอมด้วยอ่ะ อืม ล้างปากจริงทุกคน ถ้าใครสนใจจองเรือนะคะ ก็สามารถจองเรือได้ที่บูยัตเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ